ท่านที่เข้ามารับฟังขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่าสาธุ ขอให้ดวงดาวพลิกฟื้นชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด และตามด้วยวันเดือนปีเกิดและชื่อเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีกันย์ในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับดวงการเงิน ช่วงนี้ชาวราศีกันย์มีรายได้เข้าปุ๊บก็มีเรื่องให้จ่ายทันทีนะคะ ในช่วงนี้หากหมายมั่นหมายจิตหมายใจอยากได้อะไรนะคะ ต้องชะลอไว้ก่อน เพราะรายจ่ายมากพอสมควรค่ะ หากจะหารายได้เพิ่มเติมก็อยู่ในระยะที่ไม่แน่นอนนะคะ ที่ไม่ควรจะเชื่อถือคำพูดคำสัญญาจากผู้ใด เพราะอาจจะเจอการพลิกลิ้นค่ะ เปลี่ยนจากขาวเป็นดำของผู้นั้น โดยเฉพาะช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ควรจะระวังให้มากเป็นพิเศษนะคะ ส่วนในเรื่องของดวงการงาน การงานกิจการงานที่ติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศ การศึกษาการท่องเที่ยว หรือจะเขียนนิยายสารคดีตำราวิชาการ โดยเฉพาะเรื่องอาหาร เรื่องเงิน ก็จะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะเป็นจุดเริ่มต้น ทำให้ท่านมีชื่อเสียง มีเงินทองไหลมาเทมา สำหรับคนว่างงานนะคะ หากสมัครงานสัมภาษณ์งาน อยู่ในระยะที่มีโอกาสที่จะได้งานมากขึ้น ส่วนดวงความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ รักที่เพิ่งเริ่มต้นโดยเฉพาะกับเขาและเธอ ที่รู้จักกันจากสื่อออนไลน์ ถ้าถูกชักชวนให้ร่วมหุ้นลงทุน จะให้เสี่ยงโชคเก็งกำไร หรือจะขอกู้ยืมก็ตาม ชาวราศีกันย์ควรพิจารณาให้รอบคอบค่ะ มีเกณฑ์สูงมากๆว่าเขาและเธอคนนั้นจะกลายเป็นนักเสี่ยงโชค ที่เข้ามาเพื่อหวังทำให้ชาวราศีกันย์หมดตัวนะคะ ส่วนคนมีคู่แล้วช่วงนี้ ถือว่าแฮปปี้ค่ะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ แนะนำให้ท่านเติมความหวานเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง หาโอกาสไปพักผ่อนนะคะ ท่องเที่ยวด้วยกัน จะช่วยสร้างความแน่นแฟ้นของครอบครัว และก็ที่สำคัญนะคะ ชาวราศีกันย์เป็นคนที่รักใครรักจริงเนาะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะ สร้างสัมพันธ์รักกับคู่ครองของเราเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะคะ อาจจะหาเวลาเล็กๆน้อยๆไปพักผ่อนกันบ้าง เคล็ดลับการเสริมดวงสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ แนะนำให้ท่านบริบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว ปิดทองไหว้พระประจำวันเกิด เติมน้ำมันตะเกียง บริจาคโลหิต บริจาคอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำความสะอาดห้องน้ำ กวาดวัด หรือหากใครนะคะ พอที่จะมีเวลาว่าง หาโอกาสไปล้างห้องน้ำวัด จะช่วยหนุนนำดวงชะตาของท่านได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน การเงินสุขภาพ มีโอกาสไปทำบุญได้เลยค่ะ ข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ จุดเปลี่ยนของดวงชะตา เปลี่ยนร้ายกลายดี ได้เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ๆ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินคู่ ที่ผ่านมาค่อนข้างจะเหนื่อยถึงเหนื่อยมากนะคะ แต่เร็วๆนี้ ท่านมีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากปัญหา โดยเฉพาะนะคะหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ยี่สิบห้า พฤษภาที่จะถึงนี้นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกันย์จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตในชีวิตค่ะ ยิ่งใครนะคะที่เป็นหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ย ขอให้มีทางออกเกิดปาฏิหาริย์มีงานชิ้นใหญ่เข้ามา สามารถให้ท่านปลดหนี้ปลดสิน หรือหากจะให้ดีนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภเกิดปาฏิหาริย์จริงๆ ขอทุกท่านจงรับเอาแต่พลังดีๆนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ขอให้ท่านเฮงรวยๆตลอดปี สองห้าหกเจ็ด และตลอดไป หากท่านประสงค์จะทำบุญขอเพียงท่านกดถูกใจกดแชร์หนึ่งครั้ง ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตาม ฝากคลิปหน้าไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปด้วย ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ